สวัสดีครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็มาดูคำสั่ง pattern นะครับ ก็จะมี rectangular circular แล้วก็ mirror นะครับ ก็เหมือนคำสั่ง pattern พวกนี้ก็เหมือน AutoCAD นะครับ ก็ ไปดูตัวอย่างก่อนนะก็ได้นะครับนี่ rectangular นะครับ ก็สังเกตดูนะครับ จะมีลูกศรสีแดง ถ้าเลือก geometry แล้วครับลูกศรจะเป็นสีขาว direction ตรงนี้เป็น flip direction นะครับกลับด้าน ตรงนี้ก็เป็นจำนวนนะครับ ห้า อันนี้ก็คือความยาวนะครับ pattern นะครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้ครับสิบ แค่ยี่สิบแล้วตรงนี้ถึงตรงนี้ยี่สิบ ลองดูครับปุ๊บนะครับ ยี่สิบ ถ้าคลิกถ้าจะแก้ไขนะครับ คลิกลงเส้นแล้วก็คลิกขวา edit pattern นะครับ ตรงนี้ก็ด้านล่างก็จะเป็นนะครับ associative นะครับ ถ้าเรา คลิกออกตรงนี้ เราก็จะไม่สามารถสามารถแก้ไข constraint ได้นะ pattern นะครับ ได้เนี่ยครับ คลิก ขวาก็ไม่มีนะครับ ไม่มี edit pattern direction หนึ่ง อีกอันหนึงก็เป็น fit นะครับ ก็คือความยาวรวม ก็อย่างเช่นผม แปดสิบ ยาวรวมเท่ากับ ห้า จำนวนเท่ากับห้าครับ ตัวนี้จะเป็นแปดสิบครับ แล้วก็จำนวนเท่ากับห้า นี่ครับ pattern pattern นี้สามารถ ใช้ได้ทั้งสองทิศทางนะครับ direction หนึ่ง และ direction สอง เช่นตัวอย่างนะครับ direction นี้ ห้า มานี้ direction สองนะครับ ปึ๊บ ห้า แปด เนี่ยครับ ก็คำสั่ง rectangular pattern อ๋อก็มีอีกอันนึงครับด้านล่างลืมไป edit pattern ตรง suppress นะครับ ถ้าเราเลือกอันไหนไม่ให้ pattern นั้นก็จะไม่ปรากฏนะครับ เนี่ยครับ อันนึงก็เป็น circular pattern นะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ เลือก geometry ก่อน เลือกแกน เลือกจำนวน เลือกมุม ตรงนี้ครับ เหมือนกัน งานก็คำสั่ง mirror นะครับ ก็เหมือน AutoCAD แล้ว คลิกเลือก แล้วก็คลิก mirror line apply โอเค ครับผมสำหรับใน Panel Pattern นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ครับขอบคุณครับ